ลำดับต่อไปครับฟิวขออนุญาตเรียนเชิญดร.บวรนันท์ ทองกัลยานะครับเป็นนายกสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยหรือว่า PMAT นะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าอาจารย์บอยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอรบกวนดร.ณัฐพรอยู่กับเราเผื่อมีการเสริมอยากจะเสริมอะไรอยากจะคุยกันนะครับเราต้องการให้อยู่ในนี้เลยนะครับสวัสดีอาจารย์บอยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ยินดีค่ะ
อาจารย์บอยครับ
สวัสดีครับคุณปรัชญาครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพจน์ครับได้ยินเสียงชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับผม ชัดเจนมากครับตอนนี้ชัดสุดๆเลยครับอาจารย์บอยในฐานะที่อาจารย์บอยมีประสบการณ์ด้าน
โอ้
HR Human Resources มาอย่างยาวนานเนี่ย และเห็นองค์กรจำนวนมากเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ทางด้าน HR ของแต่ละองค์กรเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะการต่อยอดการทำ Digital Transformation เนี่ย เรามีการดำเนินการมากน้อยขนาดไหนหรือแต่ละองค์กรก็เห็นความสำคัญตรงจุดนี้ยังไงบ้างครับเชิญครับอาจารย์บอย
เรียนคุณปรัชญาครับเมื่อสักครู่ที่งานวิจัยของทางดร.ณัฐพรที่พูดถึงนะฮะ
ครับ ครับ
บอกได้เลยครับว่าเรื่องของตัว index ของเรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ lack of ที่สุดเลยนะฮะ 2.12 ฟังเมื่อสักครู่นี้ด้วยความนะฮะผมเชื่อว่าคงไม่ใช่สะเทือนใจนะ ผมใช้คำว่าเป็นความท้าทายของการบริหารจัดการองค์กรทุกองค์กรเลยครับ เรียนคุณปรัชญาครับเรียนทุกท่านครับจะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยในช่วงเวลานี้ต้องยอมรับจริงๆครับเราไปที่ไหนในองค์กรในทุกองค์กรเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็นในองค์กรขนาดใหญ่อยู่ใน listed company ครับแม้แต่ภาครัฐนะฮะรัฐวิสาหกิจเนี่ยเราจะพูดคำว่าเรื่องของตัว transformation นะครับ นะจะเรียกว่า organization transformation จะเรียก business transformation จะเรียกว่า digital transformation ทุกที่นะฮะ คือเรื่องของการ transform หมดเลยครับนะฮะแต่ผมจะใช้คำว่าจริงๆแล้วในมุมผมเนี่ย ผมใช้คำว่าจริงๆ transform มันคือแบบเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะ ภาษาง่ายๆคือพลิกโฉมนะครับ แล้วตอนนี้โจทย์ใหญ่จริงๆเนี่ยมันกลับมาเป็นเรื่องของการพลิกโฉมเรื่องคนครับเพื่อให้สนับสนุนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำ digital transformation ขององค์กรนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องของความท้าทายครับแล้วจะเรียนว่าตอนนี้เนี่ย เรียนครับว่า ในองค์กรต่างๆเวลาพูดถึงเรื่องคนเนี่ยนะฮะมันจะมาคู่กันเลยครับคุณปรัชญา Organization Transformation Digital Transformation กับHR
ครับ
Transformation
ครับ
กับ People Transformation ฮะเดินมาคู่ขนานกันเลยฮะ ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่เดินคู่ขนานกันในทุกๆองค์กรตอนนี้ไปที่ไหนเนี่ย ถ้าเรื่องคนก็ทำเรื่อง People Transformation
ครับ
นะอย่างตอนนี้ผมนั่งทำงานเป็นที่ปรึกษาให้แบงค์หนึ่งอยู่นะ
อืมครับ
ฮะ เราก็ทำเรื่องของตัว People Transformation ครับ โจทย์ใหญ่ก็คือเดินคู่ขนานกันนะฮะระหว่างเรื่องของการเปลี่ยนในเรื่องของตัว
อืม
transform องค์กรครับนะฮะแน่นอนฮะดิจิทัลเป็นเรื่องใหญ่เพราะแบงก์เนี่ยต่อไปมันเป็นผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของinvisible bank ด้วยนะฮะจะเรียนว่าจริงๆอยู่รอบตัวครับนะ physical แบบนี้จะไม่เห็นละคำถามครับว่า
ครับ
การเปลี่ยนแปลงพลิกโฉมเรื่องของการบริหารคนจะเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
แม้แต่หน่วยงาน HR เองครับก็ต้องเปลี่ยนฮะผมเชื่อว่ามันซ้อน2ชั้นอยู่นะฮะใครที่เป็นนักบริหารคนฮะท่านมี
ครับ
challenge อยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกคือ people transformation ที่เป็นการพลิกโฉมของเรื่องคนทั้งองค์กรเลยครับกับอีกเรื่องหนึ่งฮะที่มันเป็นเรื่องที่มันเป็น functional หน่อยก็คือเรื่องของ HR transformation เองครับว่ารูปแบบของการบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยตั้งแต่ hire to retire เลยตั้งแต่เข้าจนกระทั่งวันออกวันสุดท้ายเนี่ยจะพลิกโฉมอย่างไรบ้างนี่ก็เป็นความท้าทายครับผมขออนุญาตเริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะคุณปรัชญานะครับแล้วมีประเด็นนี้เป็นบรรยากาศของการแลกเปลี่ยนคุยกันครับนะฮะ
ได้ครับ ดีครับดีครับจารย์บอยเมื่อกี้จารย์บอยบอกแล้วบอกว่าเนี่ยการ transform ทั้งดิจิตอลทั้งตัว HR เนี่ยมันต้องเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันเลย แต่คำถามที่สำคัญคือองค์กรทั่วไปพร้อมขนาดไหนครับณตอนนี้เราพร้อมขนาดไหนและอาจารย์บอยจะแนะนำอย่างไรกับปัญหานี้ครับ
จริงๆผลสำรวจออกมาเนี่ยผมว่ามันชัดอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ไอ้ตัว 2.12 เนี่ยนะครับขออนุญาตเรียนทางทีมจุฬาเลยนะครับว่าผลสำรวจนี้ผมอาจจะต้องขอไปแชร์ต่อนะครับและอาจจะต้องเชิญทางจุฬาเองเนี่ยมาเล่าให้ฟังครับว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องใหญ่เลยเนี่ยเรารู้กันดีฮะว่าเรื่องของการ transform เนี่ยผมใช้ว่ามันก็คือการบริหารการเปลี่ยนแปลงอะไรครับนะหัวใจสำคัญของการบริหารการเปลี่ยนแปลงเรารู้ดีครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของ เรื่องเทคโนโลยีครับนะฮะไม่ใช่เรื่องของการวางกลยุทธ์ไม่ใช่เป็นเรื่องของ technical tools ครับ เรื่องพวกนี้เรารู้หมดนะครับเรารู้หมดว่าในยุคดิจิตอลเนี่ยเรามีแบบอย่างที่ดีเรามีโมเดลของธุรกิจดีๆครับนะฮะก๊อปปี้มาใช้บ้างไม่มาใช้บ้างหรือหาตัวเองให้เจอบ้างเนี่ยไม่ว่ากันนะแต่สุดท้ายมันมาจบที่อะไรครับมันมาจบที่เรื่องของตัว acceptance ของคนในองค์กรนะฮะจะเรียนว่านะฮะคือ acceptance คือถ้า people mindset ของคนน่ะความพร้อมของคนอย่าเรียกว่าความพร้อมอ่ะหนักกว่าความพร้อมคือ mindset ของคนนะฮะการยอมรับของคนในองค์กร นะฮะถ้าเมื่อไหร่อ่ะการยอมรับเป็นศูนย์ศูนย์คนอะไรก็ได้ศูนย์ครับ ไม่แปลกนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมมีค่อนข้างจะกังวลกับเมื่อสักครู่เองเนี้ยนั่งฟังก็นั่งเทคโนตไปเรื่อยนะครับแล้วก็ในมุมของการบริหารคนเนี่ยสิ่งหนึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับผมเชื่อว่าน่ากังวลแทนธุรกิจแล้วก็แทนประเทศไทยเราเลยล่ะ นะฮะว่า ในเรื่องของตัวความพร้อมเรื่องคนเนี่ยจริงๆลึกๆได้มาจากอะไรครับ นะลึกๆที่ทำให้คนยัง acceptance ยังมีความรู้สึกว่าไม่พร้อมกับการรับการเปลี่ยนแปลงทางด้าน digital transform ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยตั้งคำถามครับบางทีเป็นเรื่องอะไรครับ นะเป็นเรื่องของความรู้ทักษะยังไม่พอไหม digital competency ยังไม่ลึกไหม นะ หรือจะเป็นเรื่องอะไรครับเป็นเรื่องของถ้าหนักหนาสาหัสก็คือเป็นเรื่องของตัว mindset นะฮะคุณยังอยู่ใน good old day อยู่ยังอยู่ใน comfort zone อยู่ครับ
ครับ
ยังมีความรู้สึกแบบโอ้โหธุรกิจเดิมยังไปได้อยู่นะฮะต่อให้มันมี force of change ขนาดไหนอะ ถึงแม้กำไรมันลดลงแต่มันก็ยังมีกำไรบางๆอยู่อะนะฮะยังไงเราก็ยังพอผูกขาดอยู่นะเรายังเป็นเจ้าตลาดอยู่อะนี่เรื่องอะไรฮะเรื่องของตัว
อืม
mindset เลยล่ะ
ครับ
นะคือเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นความท้าทายครับว่า ในเชิงของ การจะ transform องค์กรครับสุดท้ายมันมาจบด้วยคนจริงๆครับ
อืม
นะในทางกลับกันครับคุณปรัชญานะฮะทุกท่านครับ
ครับ
ถ้าเรื่องของคนเองเนี่ยถ้าเปลี่ยนจากติดลบนะฮะกลายเป็นบวก1บวก2แล้วคูณไปฮะ
อืม
acceptance คูณ2ไปนะฮะคูณ3เข้าไปนะฮะต่อให้ technical to digital transform มันเป็นอะไรเป็นแบบสมการเลยครับนะฮะคูณเข้าไปเนี่ยมันกลายเป็น multiple effect นะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้ามันแบบ mindset คนยังไม่พร้อมคนยังกังวลกับการเปลี่ยนแปลงไม่มั่นใจในศักยภาพตัวเองนะฮะหรือมีอะไรก็โต้แย้งไปทุกๆเรื่องเนี่ยถ้ามันติดลบ attitude เป็นแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคครับในการ transform องค์กรจริงๆนะฮะตรงนี้ก็คงจะเป็นความท้าทายครับในการบริหารคนนะครับในองค์กรตอนนี้นะครับอันนี้ก็คงจะขออนุญาตชี้ประเด็นตรงนี้ครับคุณปรัชญาครับ
ครับ เรื่องของความท้าทายของการบริหารคนเรื่องนี้อาจารย์ณัฐพรอยากจะเสริมไหมอยากจะพูดอะไรถึงประเด็นนี้สักหน่อยไหมครับ
ก็เดี๋ยวนะ ก็ยังเป็นเรื่องอย่างที่อาจารย์บอยแจ้งที่อาจารย์บอยเรียนเลยค่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่ท้าทายจริงๆ อย่างที่บอกเช็คความพร้อมแล้วเนี่ยแต่ประเด็นสำคัญคือ
ครับ
คนไม่เปลี่ยน mindset มี resistant to change พอเราบอกแล้วว่าเนี่ยหรืออันเนี้ยค่ะคือการยอมรับคือ attitude ประเด็นสำคัญเลย หรือบางทีเราเช็คความพร้อมเราไปแล้ว ดูวุฒิภาวะเราแล้ว ไม่เชื่อ ไม่จริง
ไม่เชื่ออืม
ไม่จริง ไม่เอา ไม่ตรงวัดไม่ตรงหรือเปล่า วัดไม่ถูกจุดหรือเปล่า อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อืม
มันจะเป็นประเด็นเรื่องคน คนเนี่ยเป็นหลักเลย มีเทคโนโลยีดีมากน้อย
อืม
มากแค่ไหน แพงแค่ไหน เยอะแค่ไหน
ครับ
สู้ไม่ได้หรอกค่ะ มันต้องมาปรับที่ mindset เราก่อนปรับที่
แล้วเราจะปรับยังไงอะอาจารย์ มันไม่ง่ายเลยนะปรับ mindset คนเนี่ย <laughs>
ผมช่วยเสริมได้ไหมผมขออนุญาตเสริมกันแล้วกัน
ครับครับดีครับอาจารย์บอย
นะฮะเสริมคุณปรัชญาครับทุกท่านเลยฮะคือผมเล่าประสบการณ์ที่ทำอยู่ตอนนี้กันแล้วกันนะฮะ
ครับ อืม
ก็ที่แบงค์เนี่ยแล้วผมก็จะเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าแบงก์ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งฮะของธุรกิจที่โดน force of change หนัก หนักจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันทำให้เห็นนะครับว่าข้อดีอ่ะของธุรกิจเองเนี่ยนะครับ ข้อดีตอนนี้คืออะไรฮะเวลามันโดน force of change หนักๆเนี่ยนะครับคือคนเนี่ยผมมีความเชื่อว่าคนพอตกอยู่ ในบรรยากาศของผมใช้คำว่าคือตอนเนี้ย ไฟมันกำลังไหม้แท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ burning platform แบบเนี้ยื
อ ม
คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตัววัฒนธรรมองค์กรวิธีคิดเรื่องของพฤติกรรมในการทำงานผมว่ามันง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะ
อืม
คือประสบการณ์ตอนนี้เวลาทำเรื่องของ people transformation เนี่ยนะครับประสบการณ์ของตัวเองนะครับจะทำใน
ครับ
ใน 4 dimension หลักๆก่อนตอนนี้
อืม
4 dimension หลักๆเรื่องอะไรครับเรื่องแรกสำคัญที่สุดครับ นะก็คือเรื่องของตัว culture transformation ถ้าคุณอยากจะพลิกโฉมองค์กรฮะคำถามคือคุณต้องพลิกโฉมเรื่องของตัว culture ให้ได้
อื
นะ
ม
คำถามก็คือมันก็เหมือนกับคล้ายๆกับเรื่องของการประเมินนะครับเรื่องของตัว Digital Maturity Index ครับ คือเราก็ต้องกล้าบอกตรงๆครับว่าปัจจุบันวัฒนธรรมองค์กรของเราจริงๆเนี่ยอะไรมันคือ
อืม
culture จริงๆกันแน่ครับไอ้ culture จริงๆตรงนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณ
อืม
declare มันเป็นยังไงนะเดินไปที่ไหนคุณก็เห็น
ครับ
declare แบบโอ้โหประกาศแบบ marketing แบบ propaganda เต็มไปหมดแหละแต่จริงๆสิ่งที่ต้องการรู้คืออะไรคือสิ่งที่เป็นอยู่อะฮะตอนนี้
อืม อืม
อะไรคือสิ่งที่คนคิดอะไรคือสิ่งที่แบบ
อืม
วิถีของการทำงานตอนนี้ มันอาจจะคนเรื่องอย่างที่คุณ
ครับ
propaganda มาเลยก็ได้นะ
อืม
แล้วคุณก็ต้องกล้ายอมรับตรงๆนะครับว่าอันนี้มันคือ unhealthy corporate culture
อืม
นะฮะมันเป็น culture ที่มันทำให้ธุรกิจตัวเองมันถอยลงเรื่อยๆครับต้องกล้าวิพากษ์กันตรงๆฮะนะฮะตรงไปตรงมานะครับ
อืม อืม
นี่คือต้องทำเรื่อง culture transform ครับอย่างแรกจุดเริ่มต้นต้องรู้ตัวเองก่อนครับ
ที่ ครับอาจารย์บอยคือคำเนี้ยผมว่าสำคัญมากที่บอกว่าเราต้องรู้ตัวเองตอนเนี้ยผู้บริหารจำนวนมาก
นะครับ
อาจารย์ทั้งสองท่านผมอยากถามเลยนะว่าเขารู้หรือเปล่าว่า culture ของบริษัทเขามันไม่ healthy หรือว่าเขารู้แต่ว่าเขาแค่ทำเป็นมองไม่เห็นและไม่ได้สนใจมัน
ถ้าผมเรียนตรงๆนะ
<laughs> ครับ
คือเรียนตรงๆเรารู้ตัวเองหมดแหละครับ
อ๋อ
แต่เรากล้าที่จะบอกตัวเองหรือเปล่าเราเหมือนคือเราเหมือนส่องกระจกทุกวันนะครับ
ครับ
แต่เรากล้าวิพากษ์ตัวเองไหมครับว่าวันนี้เรามีริ้วรอยอะไรบ้างอ่ะ
อืม
มันอยู่ตรงนี้มากกว่าครับคือจริงๆเนี่ยถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะเฟกตัวเองได้ครับตอนนี้
ครับ
คือสิ่งหนึ่งที่ข้อดีของการเปลี่ยนแปลงที่มันแรงเข้ามาตอนนี้ ผมมีความเชื่อว่าองค์กรจะหลอกตัวเองไม่ได้อีกต่อไปนะครับ
ครับ
จะหลอกตัวเองเรื่องวัฒนธรรมองค์กรก็ไม่ได้แล้วครับคุณออกโห
ไม่ได้แล้ว
culture คุณออกมาสวยหรูเลยแต่จริงๆโอ้โหยัง hierarchy แบบสุดๆเลย
อืม
นะฮะทุกอย่างยังไม่ได้ต่างกับระบบราชการมาจำลองในธุรกิจเอกชนเลย
อืมอืม
นะแต่คุณต้องกล้าบอกตรงๆฮะแล้วตั้งคำถามครับว่าจะไปได้ดีกว่านี้ครับ
อืม อืม
culture ของคุณต้องเป็นยังไงครับ
อืม
นะต้องมี achievement แบบไหนฮะนะฮะต้องกัดไม่ปล่อยแบบไหนต้อง
อืม
adaptive แบบไหนนะต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือกันแบบไหนนะต้อง
ครับ
ใช้หลักการให้มันทำให้มันได้เปรียบในการแข่งขันทางธุรกิจแบบไหนนี่คือ culture ครับ
อืม
culture ยังไม่พอครับขออนุญาตฉายยาวนิดนึงก็แล้วกันนะฮะพอดีมีประเด็นเรื่อง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
people ด้วยครับ
ได้เลยครับ
เรื่อง culture อย่างเดียวยังไม่พอฮะ การเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง digital transform เนี่ยหัวใจสำคัญก็คือคนถ้าไม่มีทักษะจะกลัวครับคุณปรัชญา นะคำถามก็คือตอนนี้เนี่ยในองค์กรทุกคนนะครับในเรื่องของตัว
อืม
competency เองความรู้ทักษะของคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ future competency digital competency เนี่ยปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
นะปัจจุบันเป็นยังไงครับนะฮะคือถ้ายัง lack of ยังห่างอยู่มี gap อยู่ไม่แปลกฮะจะเปลี่ยนไปเนี่ยลองนึกภาพดูฮะอยากจะให้เปลี่ยนแต่มันไม่มีทักษะ คนมันก็กลัวครับ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นหน้าที่นะว่าองค์กรเองก็ต้องวิพากษ์ต้องประเมินกันตรงๆฮะว่าจะไปต่อในอนาคตเนี่ย ย้ำนะครับความรู้ทักษะเนี่ยชุดเดิมๆเนี่ยมันหมดอายุแล้วอะครับ
ครับ
นะมันหมดอายุจริงๆฮะความรู้หมดอายุเร็วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นชุดทักษะใหม่เนี่ย
อืม
คนขององค์กรเนี่ย landscape ของคนในองค์กรทั้งองค์กรเลยแต่ละสายงานตอนนี้คือต้องประเมินแบบนั้นเลยฮะประเมินแบบ11ตัวผู้เล่นของทีมฟุตบอลเลย
ครับ
นะฮะกองหน้าเราอ่อนแอไหมนะฮะกองหลังเราแข็งแรงไหมคือต้องดูแต่ละจุดเลยครับแล้วจะเติมตรงไหนอะไรไงบ้างนี่คือเรื่องอะไรครับผมใช้คำว่าจะเรียกว่าเป็น
อืม
people skill transformation ก็ได้
อ
นะผมืใช้คำนี้ดีกว่าครับคือต้องยกระดับต้องพลิกโฉมในเรื่องของตัวความสามารถของคนครับ
ม ครับ อืม
นะฮะเรื่องที่3ที่สำคัญก็คือในธุรกิจตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่สามารถที่จะผมใช้ว่าไปแบบ stand alone ได้แล้วครับ
ครับ
นะผมมีความเชื่อว่าธุรกิจตอนนี้ทุกบริษัทนะฮะเราอยู่ในเกมที่มันไม่มีวันจบนะครับ คือถ้าในอดีตเนี่ยนะในอดีตจะเรียนว่า ตอนที่เราอยู่ในเกมแบบธุรกิจแบบเดิมๆคู่แข่งมันไม่เยอะขนาดนี้ครับตอนนี้มันข้าม boundary ได้หมดเลยยุคดิจิตอลแบบเนี้ย
ครับ
เราอยู่ในเกมที่มันแบบมันไม่มีวันจบมันไม่ใช่90นาทีจบอะครับวิธีการวัดมาวัดรอบปีประเมินดูว่าตัว
อืม
profit loss ของตัวเองเป็นอะไรไงบ้างนะครับ มันไม่พอแล้วครับตอนนี้อาจจะต้องดูกันยาวๆอะแล้วไอ้อยู่กับเกมที่มันไม่มีวันจบการทำงานมันต้องร่วมมือกันต้องเป็นทีมอะครับ
ครับ อืม
คุณจะทำเรื่องทีม transformation ยังไงบ้างที่ทำลายไซโลออก นะครับและตัวสุดท้ายครับนะฮะพูดมายืดยาวตัวนี้สำคัญสุดครับ
อืม ครับ
ผมนึงพูดท้ายสุดเลย
อืม
ก็คือ leader transformation ครับ
อ๋อต้องเปลี่ยนผู้นำ
โหดนะครับไม่ใช่เปลี่ยนแบบนั้นครับนะฮะ
<laughs> เปลี่ยน mindset ผู้นำ
ผมใช้ว่า ทำให้คือมักจะบอกเสมอครับจริงไหมฮะเวลาเราพูดในวงทุกวงเนี่ย
ครับ เออ
คนเป็นลูกน้องก็มักจะบอกเสมอว่าโหนายผมมีข้อจำกัดอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันทำให้เปลี่ยนทุกอย่างยากไปหมดเลยจริงไหม
ครับ
อันนี้มันเป็น pain point ของคนทำงานแหละนะแต่ผมใช้คำว่า leadership transformation ในมุมผมเนี่ยไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะครับไม่ใช่ N -1 -2 ไม่ใช่เป็น
อา
CEO ฮะ ผมใช้คำว่าใครที่เป็นนายครับ ใครที่เป็นผู้บังคับบัญชา leadership at all level ครับ คุณต้องทำเรื่อง leadership transformation at all level ในทุกระดับครับ นะแก่นของ leadership คือนะคือถ้าเรามี leadership ที่แข็งแรงคุณปรัชญาเขาก็จะไปขับเคลื่อนเรื่องของ
อืม
culture ใหม่ๆครับ
อื
ถ้าเรามี leadership ที่แข็งแรงเขาก็จะไปสร้างคนให้มี
ม
skill ครับ นะฮะไปโค้ชคนไปยกระดับ
อืม
skill คน
ครับ
นะฮะถ้าเขามี leadership แข็งแรงครับเขาก็จะไปทำให้การทำงานเป็นทีมเนี่ยร่วมมือกันได้ครับข้ามสายงานก็ได้ครับยังประโยชน์ให้กับองค์กร
อืม อืม
คำว่าเรื่อง leadership ตรงนี้เนี่ยผมหมายถึงว่าแก่นของ leadership transformation เนี่ยก็คือleader ขับเคลื่อนทุกอย่างครับในโลกนี้จริงๆในองค์กรแล้วก็ท้ายที่สุดนะแก่นของ
ครับ
leadership เนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอกครับก็คือ ผมว่าแก่นของ leadership เนี่ยมันจะสะท้อนในช่วงเวลาที่มันพลิกโฉมแบบนี้ครับช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ย leader ต้องเสียสละครับ คนที่เป็น leader ต้องเสียสละครับ แล้วที่เหลือเนี่ยผมว่า ด้านอื่นๆมันตามมาเองครับ อย่างที่งานวิจัยพูดครับ leader ฉายในเรื่องของตัว direction ทำให้เห็นว่า where we want to be นะเราอยู่ตรงจุดไหน เราจะไปตรงจุดไหนยังไงบ้าง how to achieve ยังไงบ้างนะฮะพูดคุยสื่อสารการยกระดับขีดความสามารถ นั่นคืออะไรนั่นคือสิ่งตามมาครับ หลังจากที่ leader ได้เข้าใจตระหนักในตัวเองนะครับไอ้ตรงนี้ก็คงจะเป็นตัวเสริมครับที่ผมอยากจะพูดในมุมของ practical นะ
ครับ
ว่า ถ้าอยากจะทำให้เกิด digital transformation แล้ว people transformation จะทำอย่างไรนะครับขออนุญาตเสริมตรงนี้ก่อนครับ
อืม ครับ ครับอาจารย์บอยก็พูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น people skill transformation ไม่ว่าจะเป็น leader transformation อาจารย์แอร์มองสองประเด็นนี้หรือว่ามองสถานการณ์ณจุดนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ในจุดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นแล้วก็ต้องทำอย่างที่อาจารย์บอยแจ้งอะค่ะต้อง transform จุดนี้ก่อนเลยแต่ประเด็นที่สำคัญคือต้องสร้างบรรยากาศให้มันน่าเปลี่ยนแปลงนะคะสร้างบรรยากาศให้คนในองค์กรเนี่ยคล้อยตามแล้วเขามองเห็นความสำคัญว่าเปลี่ยนไปแล้วเขาได้อะไรหลายครั้งค่ะ mindset เราไม่เปลี่ยนหลายอย่างไม่เปลี่ยนเวลาคนไม่เปลี่ยนเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะได้อะไรหรือเขาจะเสียอะไร นะคะมันเลยทำให้มีการต่อต้านมีการ resistant to change หรือว่า adjust mindset ตัวเองไม่ได้สักทีเพราะกลัวไอ้ความกลัวนี่แหละค่ะที่เป็นตัวอุปสรรคสกัดกั้นเลยที่ทำให้ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่างดีกว่าไม่ใช่แค่การ transform ธุรกิจนะคะเอาแค่ง่ายๆเปลี่ยนนิสัยตัวเองเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันยังทำไม่ได้เลยนะคะดังนั้นสร้างบรรยากาศ
อืม อืม
ให้น่าเปลี่ยนแปลงสื่อสารให้เข้าใจเปลี่ยนไปแล้วจะดียังไงถ้าไม่เปลี่ยนแล้วจะเกิดอะไร
อืม
แบบนี้แหละค่ะเมื่อไหร่ที่เราได้เข้าใจ
อืม
logic เราทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยคนจะเริ่มคิดตามคล้อยตาม และการเปลี่ยนแปลงมันน่าจะง่ายขึ้นน่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงขึ้นค่ะ
ครับ อืม อืมต้องค่อยๆเปลี่ยนทีละจุดนะอันนี้สำคัญแต่มันค่อยๆตอนนี้มันก็อาจจะไม่ทันแล้วเพราะทุกคนไปไกลแล้วก็ไปเร็วมากกลับมาอาจารย์บอยเราบอกแล้วเราว่าเรามีไม่ว่าจะเป็นleader transformation ก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของpeople skill transformation ก็ดี ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนละมีจุดอื่นไหมที่เป็นจุดที่ท้าทายที่สำคัญเลยเนี่ยสำหรับเนี่ยผู้นำองค์กรเลยในเมื่อคุณจะต้องเปลี่ยนเนี่ยเพราะทั้งสองอย่างมันเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทั้งคู่เลย ดังนั้นเราอะไรคือโจทย์สิ่งท้าทายที่สำคัญที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนเหล่านี้ได้ครับอาจารย์บอยครับ
ผม เสริมอย่างนี้ก็แล้วกันนะ
ครับ
เมื่อกี้ทางคุณปรัชญาพูดคำว่าผู้นำเนี่ย
อืม
ถามว่าจริงๆแล้วถ้าผู้นำจะไปพลิกโฉมองค์กรจะไปเปลี่ยนแปลงองค์กรได้เนี่ยแน่นอนนะมันต้องเริ่มต้นจากตัวเอง
ครับ
นะต้องเริ่มต้นจากตัวเองแน่นอนครับ ทำให้ดูทำให้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า never give up อะตรงนั้นสำคัญ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ people transformation มันเกิดได้จริงๆโดยส่วนตัวผมนะครับคุณปรัชญา ผมมีความเชื่อว่าถ้าตราบใดเนี่ย เรายังไม่สามารถที่จะเข้าใจ เข้าใจความรู้สึกความต้องการความปรารถนาของคนทำงานนะครับ ในองค์กรของเราเองเนี่ย เรายังมองตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่เนาะ
อืม
ผมเชื่อว่าตรงจุดนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนแปลงได้มันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ยั่งยืนนะครับ มันอาจจะเป็น short term win แต่ถ้าเมื่อไหร่ของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราไปเข้าใจความรู้สึก เข้าใจปัญหา เข้าใจความต้องการของคนนะแล้วแปลงสิ่งนั้นนะมันเป็นมาเป็น passion ร่วมกันนะครับ
ครับ
มาเป็น why ร่วมกันนะ
อืม
คือถ้าเมื่อไหร่ฮะ คนที่เป็นผู้นำในช่วงเวลานี้ครับ สามารถสร้าง passion ให้กับคนนะครับ คนทำงาน ผมเชื่อว่าไอ้ตัว passion ตรงนี้ไอ้ตัว start with why ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงมันเจอเรื่องยากๆแน่นอนนะครับ มันจะเจอโหเยอะแยะไปหมดเลย เจอข้อจำกัดมากมายทีเดียวอะแต่ผมเชื่อว่าแค่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากอะเนาะเวลาเราเจอเรื่องเปลี่ยนแปลงยากๆฮะ ผมเชื่อว่าความสามารถของมนุษย์อย่างเดียวไม่พอมันต้องมีแรงบันดาลใจด้วยไง
อืม
นะเนี่ยผู้นำต้องสร้างแรงบันดาลใจครับ เราเคยพูดคำว่า inspirational leadership เนี่ยผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจเนี่ยในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านตรงนี้ครับมันเป็นช่วงสำคัญจริงๆครับ ก็อยากจะเสริมนะครับว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ภาวะผู้นำเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆในองค์กรจริงๆครับ
อืม ครับ
นะครับไม่แปลกฮะหลายคนก็จะพูดเลยครับว่าช่วงเวลานี้ ถ้าทำอะไรยังไม่ได้เลยเนาะนะฮะทุกอย่างยังไม่พร้อมเลยสักอย่างหนึ่งนะฮะนะครับขอให้เริ่มต้นที่
อืม
leadership transformation ก่อน
Leadership Transformation ก่อนนะ
นะทำเรื่อง leadership development at all level แล้วเดี๋ยวเขาจะไปหาข้อจำกัดเองครับว่า ตรงไหนเป็นข้อจำกัด เดี๋ยวเขาพาทีมก้าวข้ามได้เองตรงนั้นเขาจะรู้ว่าตรงไหนมันเป็นปัญหาที่เขาอยากแก้ อันไหนเป็นเรื่องที่เป็นความดีเป็นโอกาสใหม่ๆ ที่อยากจะทำเพื่อองค์กร นะฮะเขาจะทำให้มันเกิดขึ้นนะครับตรงนั้น
ครับ เรากลับไปโฟกัส Start with Why เลยนะไปหาหนังสือ Simon Sinek กลับมาอ่านอีกรอบเลยนะอาจารย์บอยนะมีคำถามหนึ่งข้อครับ
ใช่
หลายองค์กรมีคำถามจากคุณผู้ชมบอกว่าหลายองค์กรรู้ว่าประเด็นปัญหาเนี่ยที่กล่าวเนี่ยมันมีแต่วิธีการที่จะแก้ปัญหาหรือปรับปรุงมันยากมากอันนี้เข้าใจเลยมันยากจริงๆคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเขาก็เลยถามว่าพอจะมีตัวอย่างหรือว่ามีแนวทางเด็ดๆที่พอจะไกด์ให้กับเนี่ยคุณผู้ชมบ้างไหมครับ <laughs> ยาก
ก็อย่างที่เรียนผมคือถ้าพูดยาวนะเอาแบบสั้นๆเลยครับ
เออ ครับครับ
เอาแบบสั้นๆหนึ่งก็คือ จริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกครับจริงๆมันเป็น pattern ที่เราก็ทำกันอยู่แล้วอะอย่างแรกก็คืออย่างที่เรียนนะฮะว่า เราจะเดินไปตรงไหนนะครับสิ่งที่เราจะเดินไปข้างหน้าจะทำเรื่อง
ครับ
digital transform เนี่ยผมเชื่อว่าผู้บริหารคงฉายภาพชัดครับว่าเราจะไปตรงจุดไหนเนี่ย
ครับ
SCBX เนี่ยเราจะไปจุดไหนอีก5ปีอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยนะคำถามก็คือณปัจจุบันเราอยู่ตรงจุดไหนแล้วครับ
ครับ อืม
อย่างที่อาจารย์พูดไงฮะ area concern area celebrate ปัจจุบันมีอะไรบ้างคุณกล้าที่จะบอกตรงไปตรงมาไหมครับว่าคุณมีปัญหาตรงไหน
ครับ อืม
ถ้าเรากล้าที่จะบอกตรงไปตรงมานี่คือด่านแรกก่อนพอด่านที่2เราจะรู้แล้วครับว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนบ้างครับ
อืม
เพื่อที่จะทำเรื่อง Digital Transformation เราต้องเปลี่ยนเรื่องอะไรครับ process ตรงไหนที่เราต้องปรับครับโครงสร้างการทำงานตรงไหนที่ต้องปรับครับตรงไหนที่มันเป็นไขมันที่อุ้ยอ้ายฮะนะ
อืม
ตรงไหนที่ต้อง what change บ้างต้องเปลี่ยนบ้างหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการที่เราเริ่มลงมือกันเลยครับ
ครับ
เริ่มลงมือกันนะฮะจะเปลี่ยนแบบไหนครับนะจะมี action plan จะมีแผนทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง wave 1เราจะต้องทำอะไร wave 2เราจะต้องทำอะไรบ้างเราต้องเสียสละตรงไหนบ้างเราจะเห็น
ครับ
result ในหลายช่วงอะไรยังไงบ้างอันนี้ผมว่ามันเป็น กระบวนการในเรื่องของการ manage change ปกติครับ
อืมอืมอืม
นะฮะหัวใจสำคัญคือผมว่าเราต้องมีวิธีคิดในมุมที่บวกกับมันนะ ฮะคือในมุมหนึ่งอ่ะผมยืนยันนะครับว่าตอนนี้มันเป็นบทพิสูจน์ทั้ง
อืม
leadership บทพิสูจน์ถึงเรื่องของตัวทัศนคติของคนในการทำงานนะครับตรงนี้
ครับอืม
นะ
ได้ครับตอนนี้
คือ เชิญครับ
ครับเวลาตอนนี้เราเริ่มเหลือน้อยครับผมขออนุญาตให้อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยฝากเล็กๆน้อยๆให้กับคุณผู้ชมที่กำลังสนใจแล้วก็ต้องการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้อยู่ท่านละ1นาทีแล้วกันผมรบกวนอาจารย์แอร์ก่อนได้ไหมครับอาจารย์แอร์
ได้เลยค่ะ
ท่านละ 1 นาทีเชิญเลยครับอาจารย์แอร์ครับ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ก็ยังไงขอฝากทิ้งท้ายเอาไว้ค่ะว่าให้สู้ๆกับการทำ
ครับ
Digital Transformation อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งเหนื่อย แต่ก่อนอื่นเลย วัดความพร้อมตัวเองก่อน หาก่อนว่าเราพร้อมมากน้อยแค่ไหน และเราจะได้เริ่มต้นได้ถูก จะได้สร้างเป็นกำลังใจให้ตัวเองเล็กๆ ว่าเราเนี่ยอยู่และรู้ทิศทางที่ชัดเจนว่าเราจะไปทางไหน แล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนไปค่ะ ถ้าไปทางนี้ตันทางนี้ติดขัดยังไงก็มีความเป็น Agile ค่อยๆเปลี่ยนพูดง่ายๆก็คือ อย่าไปทำให้มันยากค่ะ ทำให้ชีวิตมันง่ายๆ แล้วการทำ Digital Transformation เนี่ยมันจะ น่าสนุกขึ้นเยอะ
อืม
นะคะ
อืม
เท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณอาจารย์แอร์มากอาจารย์บอยเชิญครับ
ผมเสริมช่วงท้ายก็แล้วกันนะฮะผมเชื่อว่าหลายท่าน
ครับ ครับ
นะ ตั้งคำถามว่า how to achieve อะครับ
อืมอืมอืม
จะ achieve เรื่องของ digital transform โดยผ่านในเรื่องของเรื่องคนยังไงบ้าง
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องราวของ เรื่องของมนุษย์นะครับ ให้เริ่มต้นด้วยการที่ หา passion ให้เจอครับ
อืม
หาแรงบันดาลใจขององค์กรให้เจอ
ครับ
ในช่วงเวลานี้ย้ำนะครับถ้าองค์กรไม่มีแรงบันดาลใจไปต่อไม่ได้จริง
อืม
องค์กรไม่มี why ที่ชัดเจนว่าตั้งองค์กรมาเพื่ออะไรครับยังประโยชน์ให้โลกใบนี้ได้ยังไงบ้าง วันสักวันหนึ่งถ้าองค์กรคุณไม่อยู่เนี่ย นะฮะ โลกใบนี้มันเสียโอกาสอะไรไปบ้าง
อืม
หรือว่าคุณตั้งมาเพื่อ profit เพื่อให้คุณร่ำรวย
อืม
นะฮะ ตรงนี้ก็คงจะเป็นคำถามที่ฝากไว้ แล้วผมเชื่อว่าถ้าคุณตั้งคำถามแล้วคุณมี why ที่ชัดเจนเนี่ยผมเชื่อว่า คนเนี่ย
อืม
อยากจะยังประโยชน์ให้คนผู้อื่นทั้งนั้นนะครับ
อืม
มนุษย์เนี่ยมีแก่นของความดีงามอ่ะที่อยากจะเสียสละตัวเองไม่ใช่แบบแค่ take benefit เรื่องของ compensation เรื่องของเงินเดือนเท่านั้นแหละ
ครับ
เริ่มต้นด้วยการหา why ให้เจอครับนะฮะหลังจากนั้นครับ เราก็รู้นี่ว่าทำองค์กรวิธีคิดการทำงานแบบไหนที่มันแย่ๆก็เริ่มต้นใหม่ดินะฮะ
อืม ครับ
เขาก็พูดเรื่อง Great Reset กันเยอะนะเราก็ Great Reset เรื่อง people ก็ได้นี่เรื่องวัฒนธรรมวิธีคิดการ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดูครับว่าเราจะยกระดับในเรื่องของความรู้ทักษะอะไรใหม่ๆกันนะก็เรียนรู้กันดีครับนะฮะเรียนรู้กันนะเพราะว่าถ้าเราเก่งองค์กรก็เก่งกันแหละนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดครับ
ครับ
ผมมีความเชื่อว่าผู้นำมันสำคัญนะครับก็ใช้ บทในช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยทำให้เห็นว่าการเป็นผู้นำเนี่ย คือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะฮะฟังอยู่เนี่ยหลายท่านเป็นคนระดับเป็น key influencer
ครับ
นี่คือโอกาสในการแสดงความเสียสละครับที่คุณจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อทำให้คนของคุณองค์กรของคุณไปต่อได้ เริ่มต้นที่ตัวคุณเองนะครับ
ครับ ได้ครับครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากขอบคุณอาจารย์แอร์อาจารย์บอยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เรามียาหอมของอาจารย์แอร์ไปแล้วแล้วก็มียาแห่งโลกความจริงของอาจารย์บอยที่น่าจะผสมผสานสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สร้างแรงผลักดันเสียดายจริงๆนะครับเห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมบอกว่าเวลาน้อยไปนิดจริงๆเราเวลาน้อยไปนิดจริงๆอยากจะคุยมากกว่านี้เอาไว้รอบหน้าถ้ามีโอกาสเราจะขอเชิญแต่ละท่านมาพูดคุยเพิ่มเติมแล้วเราจะเจาะลึกเรื่องนี้ไปมากขึ้นละกัน